ไม้ไม่มีผักไปพันแนะนำเลยค่ะ ตรงนี้แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นผักที่ไม่มีรสชาติเลยแล้ว
เดี๋ยวหญ้าออกก่อนนะคะ ไปตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเห็นก็กินได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ตอนนี้ซอก็อยู่ตรงต้นลูกแองดูค่ะ อันนี้เป็นลูกแองดูที่มันเป็นลูกสีแดงๆนะคะ กลมๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ดอกออกแล้วนะคะใบยังไม่ออกเลยค่ะ เนี่ยดอกมาเต็มเลย สวยมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย เพราะว่าซอก็ว่าจะลงคลิปตั้งแต่วันพุธนะคะ ก็ไม่สบายค่ะ เป็นไข้นะคะ เพราะว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาซอปลูกผักบุ้งนะคะ แล้วก็ไถสวนปลูกตั้งแต่เช้านะคะทำสวนกันทั้งวันเลยวันจันทร์นะคะ แล้วก็ทำไปจนถึงทุ่มหนึ่งนะซอปลูกผักบุ้งนะคะ จนถึงทุ่มหนึ่งนะคะ มันก็เลยมีหมอกค่ะหมอกลงมาก็เลยวันนี้นะคะซอก็เริ่มดีขึ้นแล้วซอก็นึกอยากกินหมกหน่อไม้นะคะ ใส่หม้อหมกหม้อใส่หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็ไปเก็บผักรอบบ้านนะคะ เป็นผักเกาหลีที่มันเพิ่งงอกออกมานะทุกคนมันมีหลากหลายชนิดมากนะซอพาทุกคนไปเก็บผักก่อนนะคะ แล้วก็กินข้าวด้วยกันค่ะไปเลยค่ะ มาอยู่เกาหลีนะคะ บางทีเราไม่มีผักไทยกินนะ เราก็มารู้จักไว้เลยก็คือตัวนี้มอวีหนามูนะคะ เวลากินก็คล้ายๆกับผักหนอกค่ะซอกินอ่ะซอจะรู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆ พวกผักหนอก เหมือนผักอีเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวกผักตระกูลที่มีกลิ่นหอมๆนะคะ เอาไปกินกับป่นซุปหน่อไม้เนี่ยอร่อยเข้ากันเลยแหละ ช่วงผักไทยยังไม่ปลูกก็เก็บผักเกาหลีไปกินก่อนค่ะ เนี่ย อะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย
아이고 아파라.
มันวนเนี่ย
아, 맞네.
โอ้ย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  โอ้ยเบื่อคนสวยจริงๆเลย คนสวยนี่เขามาเดินวนอะไรเนี่ย เบื่อคนสวยคนนี้จังเลย
왜 못하게.
<laughs> เดินวนหน้าวนหลังเลย
왜 못하게. 같이?
นี่ทุกคนคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งซออยากจะแนะนำอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยว ผักตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า ทังควีค่ะ ทังควี นี่ทุกคนเอ้ยอย่างอร่อย เนี่ยดูสิคะ ยอดอ่อนๆเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมา หอมค่ะ ใครที่ชอบกินพวกผักเม็ก รู้จักผักเม็กไหมคะ มันก็ไม่ได้มีรสชาติ คือไม่มีรสชาตินะคะ รสชาติไม่มีค่ะ แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมคล้ายๆพวกผักเม็กอะ ผักเม็กอะ ภาษาอีสานซอบเอิ้นว่าผักเม็ก แต่ว่าภาษากลางไม่รู้นะคะ เนี่ยกลิ่นหอมๆ ใครที่ชอบกินพวกซุปหน่อไม้อะ ไม่มีผักไปพันอะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ หอมหอม บนภูเขาก็มีนะ แม่พาไปเก็บวันนั้น แต่ว่าถ้าใครไม่อยากไปเก็บที่ภูเขาอ่ะ มันก็จะมีเมล็ดพันธุ์ค่ะ เมล็ดพันธุ์นะคะ ที่ตลาดเขาก็จะเอาเมล็ดพันธุ์มาขาย อย่างแม่นี่ก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาค่ะ แล้วก็ต้นกล้า เอามาปลูกที่บ้านนะคะ บางทีไม่อยากไปเก็บบนภูเขาเนาะ มันไกล เนี่ยนะหอมนะ อร่อยนะ อยากให้มาลองกินด้วยกัน ซอไม่รู้ว่าซอจะพูดว่ามันเหมือนผักอะไรดี แต่กลิ่นมันคล้ายๆพวกผักเม็กอะ เนี่ยยอดอ่อนๆใช่หมดเลยค่ะทุกคน อร่อย พอแล้วค่ะ พอแล้ว มา แม่มาค่ะ นี่เดี๋ยวซอชิมให้ทุกคนดูนะคะ โอ้ซอ อธิบายไม่ถูกอะ แต่มันแซ่บแซ่บ มันออกหวานๆนิดนึงค่ะ ผักตอนนี้หวานทุกอันเลยค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวมัน <laughs> งอกไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็เลยหวานค่ะ อันนี้เป็นผักกาดป่านะทุกคน เดินไปตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเห็นก็กินได้เลยนะคะ มันจะมีรสชาติขมๆนิดนึงนี่เวลาเด็ดออกมามันจะมียางขาวๆออกมาด้วยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำนะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ ล้างน้ำแล้วก็กินได้เลยค่ะ รสชาติขมๆนิดนึง เวลากินอารมณ์ เวลากินนะคะ จะคล้ายๆกับเหมือนเรากินผักสลัดนะคะ ผักกาดหอมเนี่ยกรอบๆอ่อนๆคล้ายๆกัน ซึ่นพากีมาจะเอามา ซึ่นพากีคะเจออีกแล้ว นี่ ตาเป็นอย่างนี้นะคะ ผักกาดป่า เนี่ยค่ะ ออกขมๆนิดนึง แล้วเวลาตัดมันก็จะมียางขาวๆออกมาแบบนี้นิดนึงค่ะ กินได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ซอจะพาทุกคนมาดูค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมที่มันขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย เป็นกอหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ใช่หญ้านะคะ ให้ทุกคนเด็ดมันมาดมค่ะ ถ้าเราไปเจอในป่านะ ให้เราเด็ดมันมาดมแบบนี้ เนี่ยค่ะ ขยี้ขยี้แล้วก็ดมดูค่ะ นี่มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับต้นหอมเลย คือมันเป็นหอมนะคะ เป็นต้นหอมจิ๋วๆค่ะ กินได้ เดี๋ยวเราจะพาขุดแบบนี้ เขียวหญ้าออกก่อนนะคะ
달래 갖고 와야지. 이건 달래.
นี่ค่ะ มันก็จะเป็น
이거? 씀바귀.
เอามือถอนขึ้นมาค่ะ
이건 돈나무.
นี่มันเป็นต้นหอมนะคะ
이건 맛있어.
ชื่อทันแลนะคะ ถ้าซอใช้มือดึงมันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ได้ทั้งหัว เอานี้ขุดทุกคนเห็นไหมพอขุดแล้วหัวมันฟูขึ้นมาค่ะ เนี่ย
응,
นี่นะ หอมป่า
이게 뭔지 알아요?
นี่นะ คะ
뭔지 알아요?
아니요, 꼬들지.
저기
เดี๋ยวไปกินด้วยค่ะ
아, 이게 다 이름이
เนี่ยนี่นะคะ
짠!
ค่ะ ก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโรงงานใช่ไหมคะ บริษัทอยู่ตรงข้ามกับหน้าร้านอาหารค่ะ พวกซอก็พากันเก็บผักอยู่นะคะ ก็เลยเดินมาเล่นด้วยค่ะ
이게 이렇게 짜면 이게
เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ
이거 한번 심으면 생각이 나요.
เป็นบริษัท ที่ทำงานสบายมากๆเลยนะคะพนักงานเดินออกมาเล่นข้างนอกได้สบาย
그냥 사는 거 이제 향기가.
เดินเล่นเดินชิลมากค่ะ บางทีก็เดินออกมาสูบบุหรี่คุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
이걸 여기다 심는 거예요?
เหมือนเป็นงานที่ไม่ค่อย
아니면
เคร่งหรือเปล่าไม่รู้อะค่ะ
알아서 나는 알아서 하는 거예요?
อย่างเวลาซอแบบว่า
그냥 처음에는 그랬지, 알아서.
เก็บผักกับแม่อยู่ก็เดินมาดูเดินมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าประจำ
심어놓고도 위치 잘 집어놔야지.
อร่อยนะคะ เผ็ดๆค่ะ หอม
여기다 심어놓고.
아, 이거 뼈까지 올라오니.
딱 올라오면 아니까.
하나 바카스 사장님. <laughs>
ฮะผักกระเสือ
바카스 사장님.
바카스 갖다 드려야 되겠다.
바카스. 저기서 이렇게 내면 바카스. 예, 그날 병 마셔요, 저요. 바카스. 음료수.
타오린.
음료수? 어.
타오린들이.
깜빡했어. 이거 봐, 왜 깜빡해.
응.
오래되니까 깜빡하잖아. 사장님 깜빡했어요?
네.
맞아요. 오래돼서 그래요.
지금 빨리 가 갖고 와.
어, 그래, 네.
그 F로 갖고 와. 큰 놈으로 갖고 와요.
엄청 좋아하잖아, 그쪽에서.
예.
동남아 쪽에서. 응.
เฮ้ย นี่ทุกคนคะ
그
응,
ซอถอนขึ้นมาเนี่ย
베트남하고 필리핀 그쪽에
뜨다.
ซอถอนขึ้น
어, 떠.
มานะ
박카스 캔 박카스더라고요.
บางทีอ่ะคนไม่รู้ก็คิดว่าเป็นหญ้าแต่จริงๆอ่ะมันเป็นหญ้าที่กินได้หมดเลยนะคะ
예, 그 앞전에는 월드컵 그 누구야?
อย่างอันนี้ก็กินได้ค่ะ ก็กิน ได้ซอถอนขึ้นมาถ้าซอไม่กินซอต้องเอาฝังดินไว้ให้แม่ด้วยนะคะ
박항서 감독. 빽빽이 있잖아요. 그 아빠는.
นี่เอาดินกบๆไว้เหมือนเดิม
나도 잘 알지.
เนี่ย
음.
ก็ ถ้าเราศึกษาเนาะซอก็อยู่แบบซออยู่ไทยซอก็ไม่เคยศึกษาหรอกค่ะว่า
그쪽에서 지금 한참 다른 지금 최고로 잘 나가는 것 같아.
ผักบ้านเราอ่ะผักป่าบ้านเรามีตัวไหนกินได้นะคะ
그 박항서
เราก็ไม่รู้ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
그 축구 감독이
응.
แต่มาอยู่เกาหลีนี่แหละแม่พา
그 박카스 캔에다가 그 사람 얼굴을 넣어가지고
เก็บก็เลยเริ่มรู้เยอะเลยนะคะโอ้
어, 아,
그래가
โหก็คือหญ้าที่เราว่า
그 모델님 많이 줬겠네.
예,
หญ้าเนี่ยคือจริงๆมันกิน ได้หมดเลย
가서 한 번씩 찍으면 모델님 많이 주는데, 그냥.
그렇죠.
응.
ค่ะ
그럼 뭐
ท่านแรก
맨날 저희는 저랬어.
금액도 엄청나죠.
เอาเครื่องดื่มมาให้ดื่มค่ะเครื่อง
가서 드려야지 한 개는.
ดื่มวิตามิน
아, 감사합니다.
그래야지. 바카스 홍보도 해야지.
서연아, 아, 바카스
바카스.
อ๋อ
<laughs>
주셨어요.
이거 박카스.
어, 먹어요. 삐아오. 어. 아, 삥.
자야,
어. 어, 감사합니다.
드세요.
ก็เวลา
우리도 하나씩
같이 드세요.
ดื่มอันนี้ก็เหมือน คล้ายๆเป็นพวกกระทิง
난 막
แดงบ้านเราค่ะ
한 명씩 같이 먹고 찍혀야지.
ใช่กระทิงแดง
응, 건배하자.
เขาไม่
건배.
เข้าใจ
저 금방 마셨어요.
건배. 아, 감사합니다.
예.
잘 먹겠습니다.
화이팅! 이렇게 해야지.
아,
아, 힘나, 힘나.
태국에 있어요. 힘내 이거 먹어요? 이렇게.
뿅, 어, 맞아.
예,
헬시,
네, 태국
맞아요.
헬시.
있어요.
어.
네. คล้ายๆกระทิงแดงบ้านเราค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นพวกกระทิงแดงใช่ไหมคะ นั่นแหละ อันนี้ก็คล้ายๆกัน
여기 회사 와요. 회사.
เฮสา
예.
사장님은 그 며느님 있어서 안 심심하시겠다.
안 심심한 것보다는 사는 재미가 나지.
응,
그런 거 맨날.
그렇지.
딸도 없었는데 이렇게 이쁜 딸도 생겼지.
그만, 아들은.
하늘에서 뚝 떨어졌어.
จะพาทุกคนนะคะมาเก็บอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ ตัวนี้เลยชื่อว่ามูชี่ชี่หนามูนะคะ นี่นะคะ ใบมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นผักที่ไม่มีรสชาติเลย แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นมันๆนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ตามภูเขาก็มีค่ะทุกคน แต่ก็แล้วแต่ว่าภูเขาไหนมีนะคะ ภูเขาแต่ละที่มีผักเกิดขึ้นไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ที่เกาหลีเหมือนบ้านเราอะกินได้เลย อันนี้ไม่เหม็นเขียวนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินผักก็กินได้ค่ะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติ แต่มันจะมันๆนิดเดียว พ่อปู่กำลังทำอันนี้อยู่ค่ะ เขาเรียกว่ากาบของต้นองุ่นนะคะ ก็คือดึงกาบมันออกนะคะ เพราะว่าตามลำต้นมันจะมีกาบไม้แห้งๆอยู่ใช่ไหมคะ มันจะเป็นที่พักอาศัยของแมลงค่ะ แมลงมันก็จะเข้าไปกัดต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเรานี่ป่วย ก็เลยเอากาบมันงัดกาบมันทิ้งอะค่ะ เพื่อจะได้ไม่ให้ต้องเป็นที่อยู่ของพวกแมลงค่ะ
엄마 드세요. 여보. 맛있어?
หน่อไม้ที่เราเผากันปีที่แล้วค่ะ ที่ซอเผาแล้วซอก็เสี้ยนๆนะคะ ขูดๆให้มันเป็นเส้นๆใช่ไหม แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้นี่ค่ะ ปีนี้ก็เอาออกมากินนะคะละลายน้ำแข็งออกมาทำอาหารได้เลย
아이고.
ปลาร้า น้ำปลา ผงนัวนิดหน่อย ก็เป็นผักแมงลักจากปีที่แล้วค่ะซอก็ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ แล้วก็ออกมาทำกับข้าวได้เลย แล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยค่ะ น่ากินมาก โอ้
그러네.
가운데 감사합니다. เวียดนามย้อนเข้าเดอันตึงตึง 여보ต้องการอยากกินเป๊ปซี่ค่ะ เป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่โคลา 여보 짠 วันนี้ทำงานเยอะนะคะ อยากกินเป๊ปซี่ชื่นใจ 감사합니다. 맛있다. นี่ผักกาดป่าของผมนิดนึง
엄마 접시 주세요.
아까 밥 먹었어, 엄마.
เมื่อกี้แม่ก็กินข้าวกับพ่อแล้วนะคะ กินเป็นเพื่อนพ่อปู่ 엄마 아빠 밥 같이 먹어요.
응, 네.
싸 먹어요.
ซ้ำแล้วก็ใส่ซ้ำซ้ำเลยใส่ลูก
지금은 맛있지?
ต้องความพูด อร่อยแต่มี
แต่พูดไม่ได้
เออใช่ บอกรสชาติยาก
당귀. 진짜. 근데 당귀랑 되게 잘 어울린다.
อันนี้อร่อยเนาะมันหอมๆค่ะ
음.
냄 새 좋 아
냄 새 좋 아. <laughs> 짠나. 원래 이게 약이에요, 한약. 약. 한국 약.
당귀 안 들어가는 데가 또 없지?
응, 혈액순 환 돼.
한국 이 야.
피가 왔다 갔다 잘해요. 삥 하고 피.
นี่นะคะก็จะมาขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 잘 먹었어요. 맛있어요. 아이고, 꽁둥이가 아이고, 이쁜 꽁둥이.
아이고, 팽
밥 먹으러 갑시다. 밥 먹으러 갑시다.